โยกาสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยวันนี้เราจะมาเอากาโร่ระดับ เอส เอส อาร์ นั้นไป วี เอส กับ meta ปัจจุบันที่มีแต่ ยู อาร์ นะฮะมาดูว่ามันจะไหวมันจะตึงหรือเปล่าโอเค ไปดูกันเลย นะครับมันก็มีเลือด ulti แล้วก็ ชุดลาตีอาตีแล้ว copy damage สาหัส แล้วก็ความเร็ว สามสิบ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากาโร่เราจะตึงขนาดไหนต้อง เรามาฟังเสียงเขาพูดกันดีกว่า เฮ้ยมันไม่มีเสียงพูดวะ ลุยฮะ ผมว่าจะเอากาโร่มาหนึ่งหกดีไหมนะ คนแรกเลือกกาโร่ ชาลันโคกาบุชิ เย้ได้เวลาหนึ่ง วี เอส หกแล้วเมงไรเดอร์ แล้วก็พวกกระจอกงอกง่อยมา ปึ๊บ กูเจอเกวินแย่แล้วไง จัดทีมแบบ โคตรเกลียดเลย แย่แล้วไงตอนนี้ก็เจอเกวิน มาดูว่าจะไหวหรือเปล่ากาโร่เรา แย่เราได้เปิดก่อน แนวแนวอุ้ยโดนโจมตีตีไม่ยอท้อไอ้เหี้ย แนวแนว แนวแนว แนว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  แนว แนวเออ กาโลฉัน ผมชมเรานี่ผมไม่ไหวแล้วนะเฮ้ย ตอนนี้ผมขออนุญาตเอาจริงหน่อยดีกว่า ขอดูทีมก่อน โอเคยังไม่เอาจริงแล้วกัน โอ้ชิตแย่แล้วผมเจอ Atomic ยู อาร์ ไอเวนเอ้ยดวงแม่งโคตรซวยเลยว่ะ จะฆ่าแม่งได้ไหมเนี่ยแม่งอึดชิบหายเลย ดูกันผมจะไหวหรือเปล่าเจอ Atomic ยู อาร์ ดูทรงน่าจะไม่ว้าโดนฟันมาก่อน โอ้โห โคตรเถื่อนไอ้เหี้ยเออการโลสับไปยังไม่ติดไม่ยอดท้อเว้ย เออเราติดไปแล้วสามตัว การโลสับไปก่อน ฟูไคเกียแตก
不愉快、消えて。
โอ้ โหแตกหมดเลยหมาเฝ้าบ้านคนเดียว หมาเฝ้าบ้านผมเลินอันตีครับ โคตรพลิ้ว จะเหลือฮะ เรียบร้อย เอาละผมจะทำให้กาโร่รอบนี้ไม่ธรรมดาฮะ ใส่ตัวแบบโหดเข้าไปในทีมแม่งเลยเฮีย ถึงทำมาสเตอร์มาเฝ้าบ้านแมนแล้วก็ มาเข้าบ้านล่าง เอส เอส อาร์ บวกไปอะ แล้วก็ ตัวนี้เลยขาดไม่ได้ ซอมบี้แมน มาดิ เจอแน่ ชอบสับแถวหลังนักใช่ไหม เดี๋ยวเจอดีแน่ อ่าฮะ เจ้านี้บอกเลยว่า แกไม่รอดแน่ แต่ว่าผมจะให้ ตัวตีตัวเดียวแค่กาโร่นะ เอเดดาบวกไม่ใช้อ่ะ ให้กาโร่อันตี เอ้า แล้วเขาแทงมาอย่างนี้ ตูม ระเบิด โอ้ ในเวลากาโร่ปล่อยหมัดแล้ว บัวดีเด้อ คือเธอวดิ ตูม ห้าหมื่นน้ำเมตร ไม่เซตย่อด้วย โอ้โห ยังตึง ยังตึง โอ้โห โกงเกิน โกงเกิน นี่ เป็นไงฮะ กาโร่อย่างโหด แทงทอมมาสเตอร์แม่งแย่งซีนวะ เอาละครับ รอบนี้เราเหมือนจะเจอตึงนะฮะ หรือว่าผมจะสู้ไหวหรือเปล่า มา คอม้าอย่างนั้นเหรอ ฉันก็คอม้านะเว้ย ที่ธรรม ที่ไม่ธรรมดาคือกาโร่นี่แหละ ทำเกียววินด้วย มา เดี๋ยวเวลาล่ากาโร่เราแล้ว ขอล่าหน่อยแล้วกันนะ ผมจะให้กาโร่ตัวเดียวฮะ อันติตัวเดียวเลย ตัวอื่นไม่ต้องอันติ ยกเว้นม้านะ ม้าอันติไว้ลด damage นะฮะ มารอบนี้เป็นรอบสุดท้าย แต่กลัวไม่กดยอมแพ้เหลือเกิน มากาโร่ปล่อยมัด ว้าวหยุดเวลาป้าม เก้าหมื่น damage นับแพร่กระจายนะ อื้อหือ เอฟเฟกต์แพร่กระจาย ปานน้องคือม้า สับไปแล้วหนึ่งตัว เรามีสีน้ำมาสับคอไปกาโร่นี่ไง ลอยตัวดิ ก็มาฮะ เก็บวิ่งไงหูถ้าแทงไม่เข้าสะท้อนเลยโด สะท้อนไหม เลือดขยี้ใส่ม้าผม สับไปโอเคเดี๋ยวไปดูเทิร์นถัดไปกัน เข้าสู่ราวที่สองฮะม้าเปิดไปตามเหมือนเดิมนะแทงท็อปติดสตัน ก็ได้ถึงเวลากาโร่ปล่อยหมัดสายน้าวาหินแล้วนะสิ ว้าว บุ้ม โคตรรุนแรงอะเซตยอมไปหนึ่งที เรียบร้อยครับ กดยอมแพ้ตามสูตร โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รอบหน้านั้นผมจะเอาตัวละครอย่าง ซุยริว ยู อาร์ มา หนึ่ง วี เอส หก นะฮะ มาดูว่าจะตึงแค่ไหน โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ก่อนที่ท่านผู้ชมจะปิดคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายฮะ เจอกันใหม่ See you again นะ